เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น โดนเทไม่เลิก เจอยกเลิกงานอีกแล้วเป็นงานที่ 6 ดูท่าทางจะได้รับผลกระทบอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวสำหรับนักร้องสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ที่ตั้งแต่มีประเด็นดราม่าเข้ามา ทั้งการจัดคอนเสิร์ตแบบไม่รักษาระยะห่าง การเอาเปรียบศิลปินในค่าย การแบ่งเงินไม่เป็นธรรมให้กับนักร้องร่วม จนเกิดเป็นกระแสแอนตี้ ลามไปถึงเรื่องโดนยกเลิกงานจ้างต่างๆ ที่ก่อนหน้านี้ถูกยกเลิกไปแล้ว 5 งาน และล่าสุด ผู้จัดงานประเพณีลากพระของอำเภอ ranode จังหวัดสงขลา ได้ประกาศมาว่าระหว่างวันที่ 23 กันยายน ถึง 3 ตุลาคม 2563 เรื่องยกเลิกคอนเสิร์ตเจนนี่ลิลลี่ จะไม่มีคอนเสิร์ตเจนนี่ลิลลี่ confirm 100% ว่าไม่มีครับ ใบปลิวที่มีรูปเจนนี่ลิลลี่เป็นใบเก่าครับ ใบปลิวใหม่จะไม่มีนะครับ โดยวันที่ 25 กันยายน ที่มีคอนเสิร์ตของเจนนี่ลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่นนั้นถูกยกเลิกออกไป และรำวงเวียนครกชาละวามาแทน โดยทางด้านคอมเมนต์ก็ได้แสดงความคิดเห็น ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ นี่แหละที่สังคมต้องการ ขอให้เฮงๆรวยๆจ้า และคอมเมนต์ชื่นชมเจ้าภาพอีกมากมาย อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ